ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน
เมื่อวานโดนครูโอบดุอีกแล้วอะว่าร้องเพลง inner ไม่ได้ inner inner แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย
แก inner อ่ะมันคือความรู้สึกข้างในไง อย่างเวลาเพลงเขาสื่ออะไรใช่ป่ะ แกก็ต้องร้องให้มันรู้สึกไปกับเพลงเขาด้วย
งั้นเธอว่าเรื่องที่คุณพิมพ์กับครูพัฒน์ไปโรงแรมด้วยกันน่ะเขาไปกันด้วย inner อะไรหรอ
เห็นเขาเมาส์กันว่าครูพัดอ่ะหน้าเหมือนแฟนเก่าคุณพิมพ์ สงสัยจะเป็น inner แบบหวั่นไหววูบวาบแล้วมั้ง
เป็นอะไรอะ
สนุกกันมากใช่ไหมดาวเดือน พูดอะไรอย่างนั้นน่ะ ครูพัดกับคุณพิมพ์เขาเสียหายนะ
ขอโทษค่ะครูขอโทษค่ะคุณพิมพ์
พิมพ์ เรื่องมันไม่จริงอ่ะอีกหน่อยคนเขาก็เลิกลือกันไปเองแหละ
คุณพิมพ์คะ ครูพัดมารอพบมาค่ะ
คุณพิมพ์ครับที่ผมเคยบอกว่าจะมีคนมาขอผ่อนจ่ายค่าเล่าเรียนนะครับ โอเคครับ
เชิญค่ะ
นี่ใบสมัครผมครับ
ทำไมเธอถึงอยากเรียนร้องเพลง
ผมชอบร้องเพลงครับ ผมอยากเป็นนักร้อง
แน่ใจนะว่าไม่ใช่เรื่องอื่น
มันจะมีเรื่องอีกเหรอครับคุณพิมพ์
ก็ไม่ทราบสิคะ สมัยนี้เห็นหน้าตาซื่อๆ พฤติกรรมอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
เออ ถ้าเป็นเรื่องของคุณไหม เมื่อวานพอแยกกับคุณพิมพ์ ผมก็นั่งเป็นเพื่อนคุณไหม รอจนเห็นว่าดีขึ้นแล้วก็ไปส่งที่รถเท่านั้นเองครับ
เธอรู้จักกับไหมได้ยังไง สนิทกันมากแค่ไหน
เดี๋ยวนะครับคือไหมเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
ขอโทษนะคะ โรงเรียนนี้ไม่มีนโยบายให้ผ่อนจ่ายค่าเล่าเรียน
คิด แกมีเรื่องไหนคุณพิมพ์หรือเปล่า คุณพิมพ์ครับผมขอเป็นกรณีพิเศษได้ไหมครับให้คิดได้ผ่อนจ่ายค่าเล่าเรียนผมรับรองนะครับว่าคิดไม่เบี้ยวแน่นอนครับ
ยังไงฉันก็อนุญาตให้ไม่ได้ ขอโทษนะคะ ฉันมีงานอื่นต้องทำ เชิญ
คุณพิมพ์ครับ คุณมีเรื่องอะไรกับคิดมาหรือเปล่าครับ ดูท่าทางคุณไม่ชอบหน้ามาเลยนะครับ
ไม่มีอะไรค่ะ ที่ฉันไม่รับเขาเพราะโรงเรียนนี้ไม่มีนโยบายนี้
แต่คิดเป็นเด็กดีมากเลยนะครับ เขาพยายามตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อมาเรียนร้องเพลง เขามีความตั้งใจกว่าเด็กนักเรียนบางคนที่มีเงินและมาเรียนบ้างไม่มาเรียนบ้างอีกนะครับ
ยังไงฉันก็ไม่ยอมให้เขาผ่อนจ่ายค่าเรียนมันเสียระบบ
ถ้าคุณกลัวว่ามันจะเสียระบบการเงินของโรงเรียน ผมจ่ายค่าเล่าเรียนให้คิดก็ได้ครับ
นี่ครูพัฒน์ ฉันขอยืนยันนะว่าเด็กคนนี้ไม่เหมาะสมที่จะเรียนที่นี่เขาไม่มีวันเป็นนักร้องที่ดีได้
คุณดูถูกเขา ทั้งๆที่คุณยังไม่เคยเห็นความสามารถของเขาเลย ทำไมครับคุณพิมพ์ ผมนึกว่าคุณจะเป็นคนสุดท้าย ที่คิดแบบนี้ซะอีกอะ
คุณหมายความว่ายังไง
ผมกำลังพูดถึงคนที่โดนดูถูก ทั้งๆที่เขาตั้งใจจะทำตามความฝันของเขา ถึงคนจะมองว่าเขาเป็นแค่นักร้องกระจอกกระจอก แต่เขาก็ยังมีความพยายาม ก้มหน้าก้มตา ทำตามความฝันของเขาให้เป็นจริงให้ได้
นี่คุณหมายถึงใคร
คุณนึกถึงใครอยู่แล้วครับ คอยดูนะครับ ผมจะทำให้เด็กคนนี้เป็นนักร้องที่ดีให้ได้เลย เฮ้ย บราวนี่ที่ไง เลี้ยงกันนะ อะไรทำไมทำหน้าเป็นตู่ขนาดนั้น ฉันอุตส่าห์บากหน้าไปขอให้แกได้เราเรียนแถมยังออกค่าเรียนให้ตั้ง 12,000 บาทนี่บราวนี่ชิ้นเดียวแกเลี้ยงไม่ได้เลยเหรอ
นี่หมายความว่าพี่ แล้วคุณพิมเขายอมให้ผมเรียนเหรอครับ Yes Yes ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณมากเฮ้ยฉันได้เรียนแล้วฉันได้เรียนร้องเพลงแล้วขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากเฮ้ย yes yes
โทษนะครับปกติครับปกติ
Yes yes yes
คิดเลย คนหล่อสองคนมากอดกันอย่างนี้เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นหรอก
ได้ yes
ทานอีกคำนะคะท่าน เดี๋ยวจะได้ทานยานะคะ
มันกลับมาแล้วนะมันกลับมาแล้วไอ้เพชรมันกลับมาแล้ว
เพชรไหนคะท่าน
ไอ้เพชรไงไอ้เพชรไงไอ้เพชรมันกลับมาแล้ว
เพชรไหนอะคะ
มันกลับมาแล้วมันกลับมา
คุณหมอเป็นอะไรคะ
สร้อยไปเอาโทรศัพท์มาฉันต้องไปเตือนเขาฉันต้องเตือนเขา
เตือนใครคะคุณหมอคุณหมอจะโทรหาใคร
บอกให้เอาโทรศัพท์มาฉันต้องโทรไปเตือนเขาว่ามันกลับมาแล้วไปแล้วไป
ได้ค่ะ
ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวสร้อยมานะคะ
ต้องเตือนเขาต้องเตือนเขา
ค่ะค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
นี่ค่ะโทรศัพท์มาแล้วค่ะ
เอาโทรศัพท์มาให้ค่ะ
อ่ะก็เมื่อกี้คุณหมอบอกให้สร้อยไปเอาโทรศัพท์ให้คุณหมอไงคะ
ฉันเนี่ยนะบอกให้สร้อยไปเอาโทรศัพท์มา
ใช่ค่ะ
เลอะเทอะใหญ่แล้วไปโอ้ย
เดี๋ยวทาน
อะไร
ท่าน
เมื่อกี้บอกให้เราไปเอาโทรศัพท์ งงว่ะ ออกอย่างนี้ต้องลาออกอย่างนี้จะต้องออกจะขอลาออกรู้แล้วรู้รอดไป เมื่อกี้สร้อยล้อเพลงเล่นๆนะคะไม่ได้คิดที่จะออกจริงๆเลย
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจากขอลา